อ้าว อืม
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับ Mayreena Channel อีกแล้วนะคะ ช่วงเมรีน่าพากิน วันนี้ภูมิใจนำเสนอ หอยทอดนายเล็กน้ำตกพลิ้วค่ะ สีสันว่าไงคะ ยั่วไหมคะ ยั่วไหมคะ
รถเกี่ยวข้าวเหนียวหนีบหัว
อาหารถือว่าออกไวนะคะ ขนาดลูกค้าเต็มร้าน ปัวค่ะ
กรอบมากเลย อ้าว อืม อ้าว อืม
วันนี้มา2คนกับพี่ใหญ่ค่ะ ก็เลยสั่งแบบธรรมดา สั่งแบบหอยทอด ใส่กิมมิกก็คือมีกั้งด้วยในราคา 60 บาท แล้วก็อีกจานหนึ่งก็คืออส่วนค่ะ อส่วนหอยแมลงภู่ค่ะ เคี้ยวตุ้ยๆเลย ไม่ต้องบอกเนาะว่าอร่อยแค่ไหนค่ะ เนี่ยจานเนี้ยที่เราสั่งมามีกั้งด้วย แค่ 60 บาทเองค่ะ
นี่นะคะกั้งเดี๋ยวเราลองกินเนี่ย อือหือ กั้งคือกรอบสุด อือหือ
อันนี้คืออะไรคะ อันดามันเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเมนู big size ค่ะ ตัวนี้จะเป็น1,100
โอ้ ร้านเปิดตั้งแต่ 11 โมง
ไว้ผ่าน
ใหญ่
ถึง 18 นาฬิกานะคะ
มาแวะมาอีกได้
แล้วก็หยุดวันอังคารกับวันพุธค่ะ ลองแวะมาชิมกันดูค่ะ
คุณค่ะ เมื่อกี้เราไปกินหอยทอดมานะคะที่พลิ้ว2จาน130 บาทประทับใจหอยทอดมากกรอบอร่อยมาก แต่ว่าเป๊ปซี่ไม่ได้ไปดูสิขา เป๊ปซี่อดไป ตะเล อร่อยไหมพี่ใหญ่หอยทอด กรอบเนาะ
อืมกรอบ
เดี๋ยวไว้จะมาใหม่
ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ